ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคิดอย่างไรกับการที่ต่างชาติส่วนใหญ่รู้จักสงกรานต์จากประเทศไทยมากที่สุด เทศกาลสาดน้ำจำเป็นจะต้องเป็นที่ประเทศไทยเท่านั้นอย่างเดียวอย่างนั้นเลยเหรอ ซึ่งในบางความเห็นนะครับเขาก็ให้ความเห็นในมุมที่ว่าถ้าประเทศอื่นๆมีงบประมาณในการโปรโมทพอๆกับไทย ก็จะสามารถโด่งดังได้ไม่แพ้ไทยนั่นแหละ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือไทยมีความสามารถในการโปรโมทประชาสัมพันธ์ออกไปสู่สายตาชาวโลกได้มากกว่าก็เท่านั้น ซึ่งถ้าพูดถึงตัวเทศกาลตรงๆ ความยิ่งใหญ่นั้นก็แทบไม่ได้แตกต่างกันเลย อันนี้ก็เป็นในมุมของเขานะครับ แต่ทีนี้นะครับก็มีคนถามกลับไปนะครับว่า แล้วไอ้ที่คุณบอกว่าประเทศไทยโปรโมทได้มากกว่านี่คือในส่วนไหน มันจำเป็นจะต้องใช้เงินทุนในการโปรโมทประชาสัมพันธ์อย่างเดียวเหรอ มันมีวิธีอื่นๆที่ไม่ใช้เงินไหม แล้วทำไมในส่วนนั้นประเทศอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาหรือลาวไม่สามารถที่จะโปรโมทได้อย่างยิ่งใหญ่ได้ล่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงต้องยอมรับแล้วแหละว่า สิ่งที่ต่างชาติส่วนใหญ่บอกว่ารู้จักสงกรานต์จากประเทศไทย มันก็คงจะเป็นสิ่งที่เป็นอยู่ในยุคปัจจุบัน เดี๋ยวเรามาดูความเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ เสื้อยืดสีพื้นแบบที่แอดมินใส่นะครับมีให้เลือกหลากหลายสี สามารถดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับ โดยก็มีความเห็นหนึ่งนะครับเข้ามาวิเคราะห์ว่าจะไม่โด่งดังจากไทยมากที่สุดได้อย่างไรกัน ถ้าเป็นในยุคก่อนหน้าโฆษณาในโทรทัศน์คุณเคยเห็นไหมล่ะ มันไม่ใช่แค่การโฆษณาสินค้า แต่ผมเคยเห็นโฆษณาเทศกาลสงกรานต์มาแล้ว ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นเทศกาลที่จัดขึ้นในเมืองใดเมืองหนึ่งที่ประเทศไทย หรือไม่ก็สถานที่ใด สถานที่หนึ่งที่อยู่ในไทยนั่นแหละ แล้วก็มีการโปรโมทประชาสัมพันธ์กันอย่างเป็นจริงเป็นจังมากๆ นั่นเป็นช่องทีวีของไทยนะที่ผมเห็น แต่เห็นได้ชัดเลยว่าน่าจะเกิดขึ้นกับอีกหลากหลายประเทศด้วยเช่นกัน เพราะไม่เช่นนั้นต่างชาติก็คงจะไม่เห็น ยิ่งถ้าเป็นในยุคปัจจุบันนะ ยิ่งจะสามารถเห็นโฆษณาได้จากโซเชียลมีเดีย ทั้งจากเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์คนดังทั้งหลายที่มีอยู่ในประเทศไทย และต่างชาติที่ช่วยกันโพสต์เกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์ในไทยที่มีให้เห็นมากกว่า ซึ่งแน่นอนในส่วนนี้ผมกลับมองว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องใช้เงินโปรโมท ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลสงกรานต์ของหน่วยงานไหน หรือว่าภาคเอกชนที่ไหนในประเทศไทยก็ตาม พวกเขาใช้เงินในการโปรโมททั้งนั้นนั่นแหละผมมองว่าอย่างนั้นนะ ขณะที่ความเห็นถัดมาที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็ไปในทางเห็นด้วยกันซะแล้ว เขาก็บอกนะครับว่าในประเทศไทยน่ะหลาย ๆ พื้นที่มีการจัดงานในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ใหญ่โตมากๆ แน่นอนจัดงานอย่างใหญ่โตถ้าไม่โปรโมทไม่ประชาสัมพันธ์ไม่เทงบประมาณในการทำการตลาดเลยใครเขาจะมากันล่ะ ในทางตรงข้ามในกัมพูชา แค่การทุ่มงบประมาณอย่างใหญ่โตเพื่อจัดงานให้มันสามารถเทียบเคียงกับไทยได้ นั่นก็ใช้เงินมหาศาลแล้วนะ ถ้าจะต้องโปรโมทในระดับเดียวกันกับไทยด้วย มันต้องใช้งบประมาณที่สูงกว่านั้นมากๆ อีกมุมหนึ่งผมมองว่าส่วนที่ไทยไม่ต้องใช้เงินโปรโมทก็มีด้วยเหมือนกัน แต่นั่นน่าจะเกิดจากการที่มีนักท่องเที่ยวเป็นพื้นฐานเดิมที่เยอะอยู่แล้ว นั่นก็เลยทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวที่ถ่ายรูปและก็โพสต์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็เยอะขึ้นตามไปด้วย สิ่งนี้ยอมรับเลยว่าเป็นสิ่งที่ไม่ต้องใช้เงินในการโปรโมทของประเทศไทย ในปีถัดไปการจัดงานก็สามารถจัดได้อย่างใหญ่โตได้อย่างต่อเนื่อง โฆษณา การโปรโมท การประชาสัมพันธ์ก็เติบโตได้อย่างต่อเนื่อง แค่นี้เนี่ยก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้จากทั่วโลกแล้ว ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาวิเคราะห์นะครับว่า แต่ในมุมกลับกันผมกลับมองว่าต่อให้เพื่อนบ้านมีงบประมาณในการโปรโมทเท่าๆกับไทยนะ ไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจเองหรือภาครัฐเองที่จะโปรโมทให้มาท่องเที่ยวในสถานที่ของเราเอง ผมคิดว่าทั้งลาวทั้งกัมพูชารวมกัน ยังไม่สามารถที่จะทำให้มันบูมเท่าไทยได้เลย เราต้องยอมรับในส่วนนี้นิดนึง ที่เห็นได้ชัดก็คือในส่วนที่ไทยไม่ต้องใช้เงินโปรโมทอย่างที่คุณได้พูดเอาไว้ ก็คือการโพสต์ของนักท่องเที่ยวในโลกของโซเชียลมีเดียในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ผมเชื่อเลยว่าในปีถัดไปคนที่ได้เห็นเทศกาลสาดน้ำแบบนั้นก็รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้น และก็น่าจะเป็นเหตุผลที่เพียงพอต่อการเข้าไปร่วมในเทศกาลดังกล่าว หรือต่อให้ไม่ได้มาที่เมืองไทยจริงๆ นั่นน่ะก็ทำให้คนมากมายจากทั่วโลกได้รู้จักสงกรานต์จากประเทศไทยมากกว่าเพื่อนบ้านแล้ว ตรงกันข้ามต่อให้เราทุ่มงบประมาณในการโปรโมทได้เทียบเท่ากับไทย เราจำเป็นจะต้องก่อร่างสร้างตัวนานกว่านั้น กว่าจะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวกลุ่มแรกเข้ามาจากการโปรโมทอย่างหนักหน่วง กว่าที่จะมีการโพสต์มากมายในโลกของโซเชียลมีเดียจนทำให้คนเห็นไปทั่วโลกแบบนั้น มันค่อนข้างจะใช้เวลานานพอสมควรเลย กว่าที่คนทั้งโลกจะมองเห็น แต่ประเทศไทยน่าจะทำสิ่งเหล่านี้มาไม่ต่ำกว่า 20 ปีแล้ว ตั้งแต่ในยุคของโทรทัศน์กันเลยทีเดียว ขณะที่บางคนนะครับก็ให้ความเห็นในอีกมุมนะฮะบอกว่า คือถ้าประเทศไทยจะทุ่มแล้วก็พยายามที่จะสร้างให้มันเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้น และทำมาอย่างต่อเนื่องซะขนาดนั้น ผมคิดว่าก็ให้สมกับความพยายามของพวกเขาไปเถอะ คือประเทศไทยเนี่ยทำกันมานานมากๆ เราจะมาเริ่มต้นและเอาตอนนี้ให้เทียบเท่าไทยเลยในแง่ของความโด่งดังมันก็คงจะเป็นไปได้ยากอยู่แล้ว เรื่องของการท่องเที่ยวโดยรวมก็ด้วยเช่นกัน ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปดังเรื่องสงกรานต์ได้แบบไทยนะเราต้องมีเมืองท่องเที่ยวที่น่าสนใจในการไปร่วมเทศกาลสงกรานต์เทศกาลสาดน้ำคือไม่ใช่แค่เมืองท่องเที่ยวเพียงไม่กี่แห่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าเท่าที่ผมเห็นเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์สงกรานต์ของไทย ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่เชิญชวนผู้มีชื่อเสียงที่อยู่ในภูมิภาคนี้เพียงอย่างเดียว หรือว่าเหล่าบรรดาคนดังในไทย แต่เอาจริงแค่เหล่าบรรดาคนดังในไทย พูดถึงเกี่ยวกับสงกรานต์หรือโพสต์ภาพเกี่ยวกับสงกรานต์แค่นั้นก็มีอิทธิพลไปทั่วภูมิภาคแล้ว อย่างน้อยๆก็ในแถบเพื่อนบ้านที่ติดตามเกี่ยวกับเหล่าบรรดาเซเลบคนดังดาราผู้มีชื่อเสียงในประเทศไทย แค่นี้เนี่ยก็ทำให้ผู้คนในแถบเพื่อนบ้านก็อยากจะไปเมืองไทยแล้ว แต่อีกสิ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือ มันถึงขั้นที่ว่าในบางธุรกิจในประเทศไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์พวกเขาโปรโมทด้วยการดึงคนที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศมาช่วยในการโปรโมทด้วย คุณจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่แค่ระดับประเทศไทย อย่างในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผมเห็นทั้งดาราจากเกาหลีใต้นะซึ่งเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากๆเขาก็มาเล่นเทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทยโอ้โหแค่นั้นคนติดตามเป็นล้าน คุณคิดดูเอาแล้วกันว่ามีคนมากมายได้เห็นเกี่ยวกับสิ่งนั้นไหนจะนักแสดงจากฮอลลีวูดที่ก็เข้ามาเที่ยวประเทศไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วย แต่ผมมองดูดีๆนะบางทีไม่น่าจะเป็นการมาโดยธรรมชาติ เพราะเขาอาจจะมาเพราะว่ามีการจ้างงานเกิดขึ้นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ก็เป็นได้ อย่างในยุคที่มีโซเชียลมีเดียเป็นต้นมา ผมเห็นได้เลยว่าคนดังจากทั่วโลกนะมาที่ประเทศไทยอะไรจะพร้อมเพรียงกันขนาดนั้น แน่นอนก็อาจจะมีคนที่ตั้งใจมาเที่ยวจริงๆบ้างแหละแต่ว่าดูๆแล้วจำนวนน่ะมันเยอะเกินไป ถ้ามาเที่ยวแบบมาเองจริงๆ ผมคิดว่าเขาน่าจะเปิดใจมาแถบเพื่อนบ้านบ้างแหละก็คงไม่ได้เที่ยวแค่ไทย เพราะงั้นก็ลองคิดพิจารณาทางด้านนี้ดูเอาแล้วกัน ทีนี้ก็มีคนถามกลับนะครับ ก็บอกว่าคือถ้าคุณมองว่าในไทยมีการจ้างคนมีชื่อเสียงจากทั่วโลกจากต่างประเทศมา คำถามคือแล้วทำไมเพื่อนบ้านไม่ทำแบบนั้นล่ะ ถ้าคิดว่านั่นคือหนทางในการประสบความสำเร็จทำไมไม่ทำแบบนั้น คือเชิญมาเลยทั้งสื่อต่างประเทศไหนจะอินฟลูเอนเซอร์เกี่ยวกับท่องเที่ยวจากต่างประเทศฝรั่งทั้งหลายเชิญมาให้หมดเลยสิจ้างมาให้หมดเลยมันเป็นสิ่งที่พอจะทำได้อยู่แล้วมันคงไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นหรอมั้งผมเห็นได้ชัดเลยว่ามันก็จริงอยู่อย่างที่คุณบอกคือพอจ้างคนดังมาเข้าร่วมงานเทศกาลสงกรานต์ในไทยพวกเขาก็มาทำคอนเทนต์เผยแพร่แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดียซึ่งมีคนอยู่ในประเทศต้นทางของเขาติดตามกันเยอะเลยแค่นั้นก็ทำให้สงกรานต์ไทยได้รับความสนใจจากทั่วโลกผ่านโซเชียลมีเดียของพวกเขาแล้วแต่อย่างไรก็ตามจะบอกว่าไทยจ้างมาหมดเลยก็คงจะไม่ใช่บางคนพวกเขาตั้งใจจะมาในช่วงนั้นด้วยจริงๆมองในอีกมุมนึงนะสงกรานต์ไทยเนี่ยค่อนข้างจะเป็นกระแสอยู่แล้วคุณคิดดูแล้วกันบางทีเหล่าบรรดาคนดังเองก็อาจจะมาเพราะเทศกาลสาดน้ำที่ประเทศไทยนั้นได้รับการพูดถึงอย่างมากไม่ใช่เพียงเพราะว่าพวกเขามาโปรโมทเพียงอย่างเดียวหรอกในส่วนของการโปรโมทก็มีอยู่เหมือนกันแต่ดูยังไงมันก็ดูเหมือนเป็นการโฆษณาโดยตรงไม่ใช่แค่มาถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดียขณะที่ความเห็นในอีกมุมนะครับก็บอกว่าที่พูดมานะผมไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องเหล่านั้นหรอกผมคิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกันขนาดนั้นคือโดยพื้นฐานสุดๆเลยนะผมมองว่าเป็นเพราะประเทศไทยแต่ละเมืองแต่ละสถานที่มีประชากรเยอะกว่าจัดงานในเมืองไหนๆก็เลยมีคนเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดไม่ต้องเป็นจุดปลายทางสำคัญอะไรแต่อย่างใดเอาแค่ระหว่างทางการสัญจรไปมาบนท้องถนนก็มีจำนวนที่เยอะกว่าจำนวนรถยนต์ที่มีเยอะกว่าขับไปไหนมาไหนอยู่ตลอดทุกเส้นทางในเทศกาลสงกรานต์แค่นั้นนะก็สร้างบรรยากาศโดยรวมให้ประเทศไทยคึกคักและเป็นภาพจดจำได้มากกว่าแล้วผมคิดว่าเราโฟกัสผิดจุดไปก่อนที่จะไปโปรโมทนะอย่าเพิ่งไปลงทุนโปรโมทหรือว่าไปสร้างงานอะไรให้มันใหญ่โตเลยไม่ต้องไปจัดงานใหญ่โตเอาเรื่องของพื้นฐานสุดๆเลยก็คือความคึกคักเลยก็ไหนๆในเมื่อมันไม่สามารถที่จะคึกคักไปทั่วประเทศได้แบบประเทศไทยได้เพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าก็จำกัดเมืองไปเลยสิจัดอยู่ที่เมืองไหนทำให้เมืองนั้นๆคึกคักไปเลยเอาเฉพาะเมืองที่เราต้องการเจาะจงอย่างชัดเจนแบบนั้นก็ได้ความคึกคักตลอดเวลาแล้วย้ำว่าจะต้องตลอดเวลาด้วยถึงจะน่าสนใจมากพอเพราะไม่เช่นนั้นนักท่องเที่ยวก็แห่ไปที่เมืองไทยหมดอยู่ดีเรื่องนี้ก็มีคนเข้ามาโต้แย้งอีกเล็กน้อยนะครับโดยเข้ามาตอบกลับบอกว่าอีกเรื่องนึงที่คุณต้องดูไปถึงพื้นฐานนะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคนเยอะเพียงอย่างเดียวแต่ลักษณะการใช้ชีวิตของคนไทยคือค่อนข้างจะสนใจในการเข้าร่วมในทุกๆเทศกาลคุณสังเกตได้เลยว่ามันไม่ใช่แค่สงกรานต์หรือลอยกระทงแต่เป็นเทศกาลที่เป็นระดับนานาชาติด้วยไม่ว่าจะเป็นวันฮาโลวีนวันคริสต์มาสหรือแม้แต่เทศกาลปีใหม่จะเห็นได้ว่าในทุกๆเทศกาลบางทีมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้อยู่กับวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมซะด้วยซ้ำแต่โดยพื้นฐานคือคนไทยค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับทุกๆเทศกาลที่จัดขึ้นภายในประเทศซึ่งตรงกันข้ามกันเลยคุณลองเปรียบเทียบเมืองที่มีประชากรใกล้เคียงกันระหว่างไทยกับกัมพูชาก็ได้คุณจะเห็นได้เลยว่าพอเป็นเมืองที่ประชากรเท่าๆกันเมืองของไทยมักจะมีความคึกคักจัดงานอะไรคนก็ออกมาร่วมเทศกาลมากมายเต็มไปหมดเลย สิ่งเหล่านี้นะซ่อนอยู่ในพื้นฐานในระดับชุมชนเล็กๆของประเทศไทย คือเริ่มตั้งแต่ชุมชนเล็กๆก่อตัวออกมาจนเป็นเมืองใหญ่ คือเป็นแบบนั้นเลย มันถึงขั้นที่ว่าแม้แต่ในชุมชนเล็กๆจัดงานอะไรก็ตามแต่ มันมีโอกาสที่เป็นไปได้ที่คนทั้งชุมชนจะออกมาร่วมเทศกาลนั้น แต่คุณมาดูที่กัมพูชา นี่ถ้างานที่จัดอยู่ไกลบ้านจนเกินไปคนก็ไม่ไปแล้ว ยิ่งถ้าเป็นช่วงเวลากลางคืนเห็นได้ชัดเลยว่างานอะไรที่จัดในช่วงเวลายามค่ำคืนแม้กระทั่งลอยกระทงที่จัดในยามค่ำคืน ประเทศไทยนี่จัดกันยันดึกดื่น คุณจะเห็นได้เลยว่าคนไทยก็ยังออกมาอยู่ แต่นั่นน่ะเป็นความเคยชินการใช้ชีวิตของผู้คนด้วย คนไทยไม่ได้ปิดบ้านนอนเร็วกันซะทุกชุมชนอะไรขนาดนั้น เห็นได้ชัดว่าต่อให้เป็นงานที่ดึกดื่นก็ยังมีคนออกมามากมายเต็มไปหมด เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดในมุมของเมืองที่ประชากรเท่าๆกันเลยนะ ไม่เอาเมืองที่ประชากรเยอะกว่ามาเทียบ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาตอบกลับก็บอกว่าคุณต้องดูด้วยที่คุณกำลังพูดถึงว่าการจัดงานในระดับชุมชน ชุมชนหลายแห่งต้องใช้คำว่าจัดงานได้ใหญ่เลยนะ ในประเทศไทยนะในภาคของชุมชนเอง ในระดับท้องถิ่นเองก็มีกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้คนออกมามีส่วนร่วมมากกว่า ตรงกันข้ามในกัมพูชาไม่ได้มีทุกชุมชนขนาดนั้นที่จะสามารถลงทุนจัดกิจกรรมทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นการเดินขบวนพาเหรดการจัดแสดงแสงสีเสียง สิ่งเหล่านั้นน่ะมันเกิดขึ้นในระดับแยกย่อยและระดับชุมชนทั่วประเทศไทยเลย ซึ่งในอีกมุมหนึ่งมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของงบประมาณอยู่ดี การที่จะจัดงานแบบนั้นทั่วประเทศได้เนี่ยมันต้องมีงบมากแค่ไหนคุณคิดดูเอาแล้วกัน คือถ้าเป็นเช่นนั้นก็พอจะสรุปได้แหละมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของงบประมาณมากๆเลยทีเดียว และประเทศไทยก็มีหลายส่วนมากๆด้วยที่ช่วยส่งเสริมให้สเกลระดับแยกย่อยออกไปทั่วประเทศ สามารถเติบโตในการจัดงานในช่วงเทศกาลดังกล่าวได้ และทีนี้มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็เข้ามาเล่านะครับก็บอกว่าที่ผมเห็นดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่ภาครัฐที่มีการจัดงานในแต่ละพื้นที่ของชุมชนแยกย่อยในระดับท้องถิ่น แต่มันถึงขั้นที่ว่าภาคเอกชนเอง อย่างในบางธุรกิจที่ผมไปเจออยู่ที่ประเทศไทย พอข้ามไปที่ประเทศไทยเพิ่งรู้ว่านั่นคือภาคเอกชนจัด เป็นงานที่มีคอนเสิร์ต มีการแสดงเรียกได้ว่าใหญ่โตเลยทีเดียว แต่นั่นอยู่ในชุมชนที่เป็นเมืองเล็กๆเองนะ ไม่ใช่เมืองขนาดใหญ่เลย จะเห็นได้ว่าในเทศกาลเดียวแม้แต่ในเมืองเล็กๆก็มีผู้จัดงานมากกว่า1หรือ2แต่ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าแต่ถ้าคุณนับในพื้นที่ของทั้งจังหวัด ถ้าสมมุติว่าในจังหวัดหนึ่งเนี่ยแบ่งออกเป็นหลายๆเมืองน่าจะหมายถึงอำเภอนะครับแบ่งออกเป็นหลายๆเมืองแยกย่อยออกไปสัก 10-20 อำเภออะไรประมาณนี้ผมเรียกว่าอำเภอไปเลยแล้วกันนะเขาบอกนะครับว่าถ้าให้ผมคาดเดานะในหนึ่งจังหวัดของประเทศไทยถ้าเอาเป็นจังหวัดใหญ่เลยแล้วกันก็คงจะมีไม่ต่ำกว่า100งานแน่ๆในเทศกาลสงกรานต์เทศกาลเดียวเอาแค่ในจังหวัดเดียวน่าจะมีไม่ต่ำกว่า100งาน หรือไม่ก็เรียกว่าเป็น100สถานที่ที่จัดอยู่ในจังหวัดเดียวโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอถ้าเป็นลอยกระทงก็น่าจะใช่อยู่นะที่แบบว่าในหลายๆตำบลหรือแทบทุกตำบลนะครับก็จัดงานลอยกระทงกันอยู่แล้วอะไรแบบนั้นโอ้โหถ้าพี่จะนับแยกย่อยออกเป็นตำบลมันเกิน100อยู่แล้วนะ โอ้โหผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า1จังหวัดนี้มีกี่ตำบลนะท่านผู้ชมก็ไปหาแล้วก็มาคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะว่า1จังหวัดในโดยเฉลี่ยมีกี่ตำบลนะแล้วก็ลองนึกดูแล้วกันนะครับที่เขาพูดมาเนี่ยใน1ตำบลนะครับถ้าสมมติว่าเฉลี่ยเลย1ตำบลมี1งานแบบนี้นะครับมีการจัดงานก็เท่ากับว่าน่าจะเกิน100งานนะครับใน1จังหวัดอย่างที่เขาว่ามาจริงๆนะ ขณะที่ความเห็นในช่วงท้ายๆนะครับพูดถึงว่า ประเทศไทยนะครับมีโครงสร้างพื้นฐานที่เอื้อให้เกิดเทศกาลได้มากกว่า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันตรงไหนนะครับ เขาบอกนะครับว่าประเทศไทยนะลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับจากสิ่งที่เกิดขึ้น อันที่จริงอาจจะเพื่อการเดินทางที่สะดวกแหละโดยพื้นฐาน แต่ทีนี้คุณลองนึกดูแล้วกันว่าพอมีเทศกาลอะไรจัดงานขึ้นมา ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนก็เดินทางสะดวกปลอดภัย หรือไม่ก็เทศกาลใหญ่ๆในตัวเมืองคุณสังเกตได้เลย ว่าทำไมคนถึงเยอะกว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องของประชากรเยอะกว่าเพียงอย่างเดียว ผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะตอบได้นะว่าทำไมเมืองจำนวนคนเท่าๆกันทำไมทางฝั่งกัมพูชาจัดงานแล้วคนดูน้อยกว่า ในความเป็นจริงมันไม่ใช่แค่เรื่องของประชากรที่พอๆกัน แต่เป็นเรื่องของการเดินทางด้วย อย่างเช่นการเดินทางจากคนที่มาในจังหวัดที่เล็กลงมา หรือว่าจังหวัดในพื้นที่ใกล้เคียง ก็สามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้อย่างสะดวก นั่นก็เลยทำให้สามารถรวบรวมคนได้ในจำนวนที่เยอะกว่านั่นเอง เหตุผลนี้เนี่ยไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันเลยนะ การเดินทางที่ง่ายกว่านี่แหละทำให้ผู้คนเชื่อมถึงกันได้มากขึ้น และก็รวมกลุ่มกันได้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ยิ่งช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเดินทาง การเดินทางที่ดีกว่าก็ทำให้เห็นรถยนต์สัญจรไปมาได้จำนวนที่มากกว่าอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมถึงสามารถคึกคักได้ทั่วประเทศ สงกรานต์เป็นช่วงเวลาแห่งการเดินทาง นั่นก็เลยทำให้มีรถยนต์วิ่งกันเจี๊ยวจ้าวมากมายอยู่เต็มไปหมด ความคึกคักก็เลยเกิดขึ้นนั่นเอง ผมคิดว่าเรื่องนี้ผมตอบได้ดีมากๆเลยนะ และคาดว่าน่าจะเป็นภาพรวมทั้งหมดเลย เกี่ยวกับความคึกคักที่มีอยู่ในประเทศไทย ดูที่ความเห็นสุดท้ายนะครับก็บอกว่าเป็นเรื่องของความร่วมมือระหว่างหน่วยงานด้วย คือไม่ใช่แค่หน่วยงานภาครัฐ แต่เป็นทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชน พร้อมใจกันทำเกี่ยวกับเทศกาลนี้ แม้ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะ และนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ต่างชาติกล่าวขานถึงสงกรานต์ที่ประเทศไทยมากกว่าด้วย อย่างเช่นผมเองไปในฐานะนักท่องเที่ยวไปเที่ยวสงกรานต์ที่เมืองไทย ผมพบว่าผมสามารถหาโรงแรมได้อย่างง่ายดายแน่นอนในสิ่งนี้กัมพูชามีเหมือนกันนั่นแหละ แต่นอกจากนั้นแล้วความเชื่อมโยงก็คือ โรงแรมเองยังช่วยประชาสัมพันธ์ว่างานสงกรานต์ที่มีอยู่ในเมืองแห่งนั้นของเขาน่ะอยู่ตรงไหนมีงานตรงไหนบ้าง มีป้ายติดกันอย่างเป็นจริงเป็นจังเลย มีใบปลิวเกี่ยวกับตัวงานให้ดูกันอย่างเป็นจริงเป็นจังเลย ผมจะเห็นได้เลยว่านอกจากนั้นตามแหล่งท่องเที่ยวมันถึงขั้นที่มีบริษัทท่องเที่ยวก็พากันต่อยอดไปสู่เทศกาลสงกรานต์ในช่วงเวลานั้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นการประยุกต์ให้ทริปท่องเที่ยวมีความเกี่ยวข้องกับสงกรานต์มากยิ่งขึ้น คือทุกอย่างมันดูเหมือนร่วมมือกันไปหมดเลย ทีนี้ในมุมของนักท่องเที่ยวหรือผู้บริโภคก็รู้สึกนะว่าไปที่ประเทศไทยนะครบทุกอย่าง และมอบประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ดีให้ได้มากกว่าด้วย ตรงกันข้ามผมเคยไปอ่านความคิดเห็นต่างชาติในเน็ต จะเห็นได้ว่าต่างชาติบางคนยังไม่รู้เลยว่า ถ้าจะไปร่วมเทศกาลคล้ายๆกับสงกรานต์ในกัมพูชา จะต้องไปที่เมืองแห่งไหน เรื่องนี้เห็นได้ชัดว่าเมืองของเราถูกพูดถึงน้อยกว่ามาก และสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวหลากหลายหัวข้อมาเล่ากันต่อในวิดีโอหน้านะครับถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้นะครับนั่งเล่าสู่กันฟังแบบนี้มาติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ